ใส่ได้ทุกอย่างต้นไม้งามมากสวยมาก
เอาไว้ผสมน้ำรดต้นไม้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
จะได้ไม่พาไปเลยนี้
อ๋ออ่ะพอใส่ไปสักครึ่งหนึ่งของขวดแล้วเติมน้ำตาล หนึ่ง สอง สาม
วันนี้
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บวันนี้จะมาทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ
อ่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง แม่ฉันทำสวนนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับหลังจากที่เราเก็บตัวอยู่ในบ้าน หลีกไวรัสโควิดมาประมาณสิบวันนี้จะมีอาการเมาเมาบ้านแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับบ้านไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ถ้าใครไม่รู้จะทำอะไรเรามาปลูกต้นไม้เรามาทำสวนกันดีกว่านะครับสนุกมากวันนี้มาม่าหรือคุณแม่สมพรนะครับจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝาก
ทำจุลินทรีย์
มาติดตามกันเลยวันนี้ทำอะไรกันครับ
นะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว
จุลินทรีย์ที่ทำมาจากน้ำซาวข้าวนะครับประโยชน์ของมัน
ใส่ได้ทุกอย่างต้นไม้งามมากสวยมาก
เอาไว้ผสมน้ำรดต้นไม้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าวิธีทำทำยังไงชมเลยครับมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
น้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวทที่วางอยู่ตรงนี้คือน้ำซาวข้าวนะครับ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำอีกแล้ว
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสี โอเค
แล้วก็น้ำหัวเชื้อน้ำมะพร้าว
หัวเชื้อน้ำมะพร้าวเริ่มแรกเลยก็ เอาน้ำซาวข้าวใส่ลงไปในขวด
ขวดน้ำอารมณ์จะดีมาก
อ่า
เพราะว่ามันเหนียว
ครับผมใช้ขวดน้ำอัดลมจะดีมากเพราะขวดมันเหนียวโอเคครับ
แต่จะได้ไม่พาไปเลยนี้
อ๋ออ่ะพอใส่ไปสักครึ่งหนึ่งของขวดแล้วเติมน้ำตาลน้ำตาลทรายประมาณสามช้อนโต๊ะ
จ้าสามช้อนโต๊ะ
นะครับ
อันนี้ก็สูตรอาจารย์สามารถนะเนาะ
ครับก็ยังเป็นสูตรของท่านอาจารย์สามารถอยู่เหมือนเดิม
เออที่ท่านให้มา แล้วก็ใส่ หัวเชื้อน้ำมะพร้าว
อืม
หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มันเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้นน่ะ
โอเค
เราก็จุลินทรีย์ตั้งต้นด้วย
ครับ
แล้วใส่ซีอิ๊วดำไปพรางแสง
ซีอิ๊วดำช่วยพรางแสงเพราะว่าจุลินทรีย์จะไม่ชอบแสงแสงโดยตรงครับผม
จุลินทรีย์ไม่ชอบแสงแดด จะไม่ชอบ
โอเค
จะต้องใส่เยอะ
ก็ใส่เอาแบบให้มันพอมีสีอะเนาะ
ใช่แล้วก็เขย่าปิดฝา
อ่าปิดฝา
ใช่ไหมอ๋อ
อ่า อ่ะปิด
นี่แน่แล้วเขย่า
ปิดฝาปิดตัวโอเคป๊าบป๊าบป๊าบ
เขย่าเขย่าเป็นน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลอะไรอ่ะ
อ๋อเขย่าให้น้ำตาลมันละลายมันจะมีน้ำตาลนอนก้นอยู่ตรงนี้นะครับก็เขย่าดูว่าให้น้ำตาลมันละลายไปกับน้ำ
น้ำเขียวกันที่
โอเคได้แล้ว
เสร็จแล้วเขียนวันที่ที่เราทำ
เขียนวันที่เมจิกอยู่ไหน
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้า
ไม่เป็นไร
เขียนวันที่ที่เราทำนะคะแล้วก็พศมันจะได้รู้ว่าทำเมื่อไหร่
วันเดือนปี
อ่า ประมาณเจ็ดวันถึงสิบสี่วันใช้ได้
เจ็ดถึงสิบสี่วันใช้ได้เวลาเวลาเก็บไว้เราต้องเปิดฝาหน่อยนึงถูกไหม
ใช่ เพราะว่ามันมีแก๊ส
อ่า นะครับ
มันจะบุ้ม
นะครับเปิดเปิดไว้นะครับหลวมๆไม่ต้องปิดแน่นนะเพื่อให้แก๊สมันระบายออกได้นะครับ
จะเขย่าก็มาปิดไม่ได้นะเขย่าทุกวันได้ใช้ดี
อ่า มาเขย่าทุกวันเพื่อให้ส่วนผสมมันมันมันเข้ากันนะครับเจ็ดวัน
ถึงสิบสี่วัน
สิบสี่วันใช้ได้การรดน้ำต้นไม้เนี่ยอัตราส่วนยังไง
ได้หมด อันนี้ประมาณนะที่เคยใช้มาก็ประมาณสี่ห้าช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
สี่ห้าช้อนโต๊ะมันมันไม่ต้องเป๊ะๆนะครับมันก็กะกะเอาเท่านั้นนะครับ
อืมไม่มี เออ มันดูต้นไม้
อ่า
แล้วก็ยี่สามสิบลิตรอ่ะแล้วก็ผสมไปแล้วก็ไปรดต้นไม้รดได้ทุกอย่างผลไม้ผักเผือกเลยดอกไม้อะไรได้หมด
งั้นผมถามอีกนิดนึงถามมาม้าอีกนิดนึงว่าจริงๆแล้วไอเนี่ยน้ำเนี่ยมันมีผลต่อดิน
ใช่ทำให้ดินไม่แข็ง
หรือ อ่า มีผลกับดินเพื่อทำให้ดินมีอาหาร
ดินร่วนมากอืม ร่วน อ่าใช่ดินมีอาหาร
อ๋อโอเค
และดินจะไม่แข็งถ้าเราใช้เคมีดินมันจะแข็ง
อ๋อโอเค
แต่ถ้าอันนี้ดินมันจะร่วนมาก
ครับ
ต้นไม้จะงามมาก
โอเค
อืม
งั้นเดี๋ยว
บอกวิธีใช้
เรา ไปดูวิธีการ ผสมแล้วรดน้ำต้นไม้นะครับด้วยอัตราส่วนที่บอกไปเดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูการสาธิตวิธีการใช้น้ำจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าว นะครับ
อันนี้ประมาณสิบลิตร
อันเนี้ยคุณแม่หมักไว้ตั้งแต่วันที่สิบเดือนมีนาปีนี้นะครับอันนี้ใช้ได้ละนะครับก่อนใช้อย่าลืมปิดฝานะ แล้วก็เขย่าก่อน นะครับเพื่อให้มันเข้ากัน นะครับอ่ะ น้ำในถังนี่คือน้ำเปล่า
ประมาณ สิบลิตร
น้ำเปล่าที่เปิดจากก๊อกเลยนะครับประมาณถังเนี่ยประมาณสิบลิตรสิบลิตรกว่าๆประมาณเนี้ยนะครับ สักสามช้อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็คนใช่ไหมครับอ่า ทีนี้ มีคำถาม ว่า ปกติเราก็ใช้น้ำเปล่ารดต้นไม้ได้ถูกไหมครับ
อันนี้อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละสองครั้งก็ได้
อ่า ปกติมาม่ารดน้ำต้นไม้เนี่ยเช้าเย็นถูกไหม
ใช่
อ่ารดรดน้ำธรรมดาเนี่ยครับเช้าเย็นแต่ตัวเนี้ย น้ำที่ผสมจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวเนี่ยใช้ใช้ใช้ปริมาณก็คือว่า อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองครั้งดูต้นไม้เราอะไรถ้ามันโทรมมากอาทิตย์ละสองครั้ง
อ๋อถ้าโซมมากแค่สองครั้งเอง
เออ
อ๋อ
สามวันทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสามวันเฉลี่ยว่าอาทิตย์ละสองครั้งอย่างเงี้ยนะครับผสมไอ้ตัวนี้ไปใช้
ถ้าคนไม่มีเวลาก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้คนที่ไม่มีเวลา
เนี่ยหนึ่งขวดต่อน้ำสิบลิตรเนี่ยสามช้อนโต๊ะอันเนี้ยใช้ได้โอ้โห
แต่แต่ต้นไม้มันเยอะมากมันไม่ได้
ถ้าต้นไม้เยอะมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
มันไม่ได้แค่นี้
นะครับแต่สำหรับคนที่ปลูกเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็ว่า
อืม
ใช้ได้นานมากนะครับ
ใช้ได้นาน
โอเค การรดน้ำต้นไม้ทุกคนก็รดกันได้อยู่แล้วเนาะจากนี้ก็เอาไปรดเท่านั้นเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แต่ถ้าคุณมีใจใครๆก็ทำสวนได้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ติดตามตอนใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ